ฟังพระไตรปิฎกยกทุกข์ที่เต็มอกออกไป EP ที่117 เสียงอ่านพระไตรปิฎกไทยฉบับหลวงเล่มที่1หน้าที่117ข้อที่41โดยอาจารย์ต้องน้ำมนต์เวทประจำวันจันทร์ที่12ตุลาคม2563พวกภิกษุผู้เป็นข้าศึกพามนุษย์บัณฑะผู้ตื่นมาในสำนักภิกษุแล้วให้ทับองค์กำเนิดด้วยวัจจมัคคือของบัณฑะมีเครื่องราชของภิกษุไม่มีเครื่องราชหนึ่งของบัณฑะไม่มีเครื่องราชของภิกษุมีเครื่องราชหนึ่งของบัณฑะมีเครื่องราชของภิกษุก็มีเครื่องราชหนึ่งของบัณฑะไม่มีเครื่องราชของภิกษุก็ไม่มีเครื่องราชหนึ่งถ้าเธอไม่ยินดีการเข้าไปแต่ยินดีการเข้าไปถึงที่แล้วยินดีการหยุดอยู่ยินดีการถอนออกต้องอาบัติปาราชิกพวกภิกษุผู้เป็นข้าศึกพามนุษย์บัณฑะผู้ตื่นมาในสำนักภิกษุแล้วให้ทับองค์กำเนิดด้วยวัจจมัคคือของบัณฑะมีเครื่องราชของภิกษุไม่มีเครื่องราชหนึ่งของบัณฑะไม่มีเครื่องราชของภิกษุมีเครื่องราชหนึ่งของบัณฑะมีเครื่องราชของภิกษุก็มีเครื่องราชหนึ่งของบัณฑะไม่มีเครื่องราชของภิกษุก็ไม่มีเครื่องราชหนึ่งถ้าเธอไม่ยินดีการเข้าไปไม่ยินดีการหยุดอยู่ ไม่ยินดีการเข้าไปถึงที่แล้วยินดีการถอนออกต้องอาบัติปาราชิก พวกภิกษุผู้เป็นข้าศึกพามนุษย์บัณฑะผู้ตื่นมาในสำนักภิกษุแล้วให้ทับองค์กำเนิดด้วยวัจจมัคคือของบัณฑะมีเครื่องราชของภิกษุไม่มีเครื่องราชหนึ่ง ของบัณฑะไม่มีเครื่องราชของภิกษุมีเครื่องราชหนึ่งของบัณฑะมีเครื่องราชของภิกษุก็มีเครื่องราชหนึ่ง ของบัณฑะไม่มีเครื่องราชของภิกษุก็ไม่มีเครื่องราชหนึ่ง ถ้าเธอไม่ยินดีการเข้าไปไม่ยินดีการเข้าไปถึงที่แล้วไม่ยินดีการหยุดอยู่แต่ยินดีการถอนออกต้องอาบัติปาราชิกพวกภิกษุผู้เป็นข้าศึกพามนุษย์บัณฑะผู้ตื่นมาในสำนักภิกษุแล้วให้ทับองค์กำเนิดด้วยวัจจมัคคือของบัณฑะมีเครื่องราชของภิกษุไม่มีเครื่องราชหนึ่งของบัณฑะไม่มีเครื่องราชของภิกษุมีเครื่องราชหนึ่งของบัณฑะมีเครื่องราชของภิกษุก็ไม่มีเครื่องราชหนึ่งของบัณฑะไม่มีเครื่องราชของภิกษุก็ไม่มีเครื่องราชหนึ่งถ้าเธอไม่ยินดีการเข้าไปไม่ยินดีการเข้าไปถึงที่แล้วไม่ยินดีการหยุดอยู่ไม่ยินดีการถอนออกไม่ต้องอาบัติ 4 มนุสสปัณกะชาครันตะจตุตกะอม พวกภิกษุผู้เป็นข้าศึกพามนุษย์บัณฑะผู้ตื่นมาในสำนักภิกษุแล้วให้อุปองค์กำเนิดด้วยปากคือของบัณฑะมีเครื่องราชของภิกษุไม่มีเครื่องราชหนึ่งของบัณฑะไม่มีเครื่องราชของภิกษุมีเครื่องราชหนึ่ง ของบัณฑะมีเครื่องราชของภิกษุก็มีเครื่องราชหนึ่ง ของบัณฑะไม่มีเครื่องราชของภิกษุก็ไม่มีเครื่องราชหนึ่ง ถ้าเธอยินดีการเข้าไปยินดีการเข้าไปถึงที่แล้วยินดีการหยุดอยู่ยินดีการถอนออกต้องอาบัติปาราชิก